ก็สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว เว็บไซต์ทำแบบสอบถามนะครับ ชื่อว่า Yimresearch นะครับ นี่นะครับ เข้ามาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ คะแนนของผมก็มี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แต้มนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีแบบสอบถามนะครับ นี่นะครับ แบบสอบถามทั่วไปนะครับ นี่นะครับ ถ้ามีมันก็จะขึ้นเป็นหัวข้อขึ้นมานะครับ ว่าเราจะได้กี่แต้มกี่คะแนนก็แล้วแต่แบบสอบถามนะครับ ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเมนูทั่วไปนะครับ อันนี้ก็เป็นการชวนเชิญเพื่อนนะครับ ครับ ถ้าเราเชิญเพื่อนได้หนึ่งคนก็จะได้สิบคะแนนนะครับ ถ้าเพื่อนเราเพิ่มอีกห้าสิบคะแนนก็จะได้เป็นหนึ่งร้อยแต้มนะครับ นับจาก คะแนนที่เพื่อนสะสมครบนะครับ ตรงนี้ด้านล่างก็จะเป็น เป็นเอ่อ โค้ด เอาไว้แลกแต้มนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นแบบสำรวจเร่งด่วนครับ ก็ยังไม่มีเช่นกันนะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูของรางวัลกันเลยดีกว่าครับ ครับ รอสักครู่นะครับ อยู่ไหนเอ่ย นี่นะครับ ก็ รางวัลก็จะมีนี่ครับ สี่ร้อยคะแนนบริจาค แปดสิบบาท หนึ่งพัน คะแนนบริจาค สองร้อย บาทนะครับ อันนี้ก็ เป็น True Money Wallet นะครับ สองร้อยห้าสิบ คะแนน แลกได้มูลค่า ห้าสิบ True นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ คะแนนแลกได้ เก้าสิบ True นะครับ แล้วก็ เจ็ดร้อยห้าสิบ คะแนนแลกได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ True ส่วน หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนแลกได้ สามร้อย True นะครับ อันนี้ก็ เติมเงินมือถือนะครับ ของ True Move นะครับ อันนี้จะเป็นโค้ด Shopee นะครับ ห้าร้อย คะแนนแรก มูลค่า หนึ่งร้อย บาทนะครับ หนึ่งพัน คะแนนแรก โค้ดมูลค่า สองร้อย บาทนะครับ Shopee Mall ห้าร้อย คะแนน แลกยู อะไรเนี่ย มูลค่า หนึ่งร้อย บาท แล้วก็ หนึ่งพัน คะแนนแลก Shopee Mall มูลค่า สองร้อย บาท แล้วก็มี Lazada นะครับ e-voucher บัตรกำนัล Lazada ห้าร้อย คะแนนแลกได้ หนึ่งร้อย บาท หนึ่งพัน คะแนนแลกได้ สองร้อย บาทของ Lazada นะครับ นี่นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น ล็อกอินรายวันนะครับ ก็จะได้หนึ่ง point ต่อวันนะครับ ล็อกอินไปเลยนะครับ ก็ ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็ขอบคุณนะครับที่รับชม รับฟังก็ ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ